ผักกาดป่า ผักไร้โคนเอาก่อนพี่น้อง อันนี้ผักกาดป่าอีกชนิดหนึ่งนะจ๊ะ ชื่อภาษาเยอรมันผักไร้โคนจ้ะ นี่ เขาจะมีขนทั้งลำต้นทั้งใบเนาะจ้ะ ขนกำมะหยี่นะจ๊ะ ขนเล็กๆ เนาะ เอาไปลวกจิ้มน้ำพริก เอาไปนึ่งปลาจ้ะ ผักอันนี้ป้ายุก็สิชอบเอาไปลวกเลยจ้ะ ป๊าด ยอดนี่ ยอดใหญ่ๆ <coughs> ปีที่แล้วหลายหลายผักอันนี้จ้ะ ปีนี้บ่ค่อยมีนะพี่น้อง ป้ายุไปเลาะเบิ่งหม่องเคยเก็บเนาะจ้ะ หม่องที่เคยเก็บนั่น โอ้ย ปีที่แล้วแบบออกเป็นพืดเลยนะ ไปปีนี้บ่มีนะพี่น้อง บ่ออก บ่ออกแล้วก็เปลี่ยนหม่องบ่หรือจั่งใดนะ <laughs> จ้ะ เก็บไปไว้ถ้าลวกจ้ะ นี่ครับ ไปพ้อหม่องหั้นหม่องนี้ เก็บเล็กเก็บน้อยไปเนาะพี่น้อง ก็ได้พอลวกนะจ๊ะ หม่องนี้จะเป็น <coughs> หนองน้ำจ้ะนี่ สระน้ำ หม่องนี้ใหญ่อยู่เด้ หม่องนี้จะมีปลาจ้ะ สระนี่ จะมีปลา ก็เห็นคนมาตกปลาอยู่ ปลาส่วนมากเขาสิอยู่ทางฝั่งพู้นจ้ะ ปลาตัวใหญ่ใหญ่จ้ะ หน้าหนาวหน้าร้อนเขาสิอยู่นี่ตลอด แล้วก็มีคนมาตกปลาเนาะจ้ะ แต่ว่าตกปลานี่ก็ต้องมีใบอนุญาตเด้จ้ะ บ่แม่นว่าเฮาสิมาตกสุ่มสี่สุ่มห้าได้เนาะ อยู่นี่เนาะ ก็ต้องเข้าสโมสรแล้วก็ขอใบอนุญาตนะจ๊ะเนาะ จั่งสิตกปลาได้ ป๊าด มาพ้อผักกาดน้ำพี่น้อง ปาดปาด ผักกาดน้ำได้บ่นี่แม่ หลายหลายพี่น้องเอ้ยพุ้น เขากำลังออกดอกจ้ะ ออกดอก ปืดปืด ตามคลองน้ำนะพี่น้องพุ้น แม่นหมดเด้อจ้ะ พุ้นไปคลองพุ้น ยาวไปพุ้น ตามคลองน้ำไปพุ้น แม่นหมดเลย ผักอันนี้รสชาติเหมือนผักคาดามีนเด้อจ้ะนี่ นี่ จะเผ็ดๆ จักหน่อย แต่ว่าผักคาดามีนบ่เผ็ดเด้เนาะ ผักคาดามีนนี่สิเฟื่อนนิดนึง แต่ว่ากลิ่นของเขานี่จะคล้ายๆ กันเลยกับผักคาดามีน แต่ว่าอันนี้จะเผ็ดนิดนึงจ้ะนี่ ว้าว พุ้นน่ะ อ่อนๆ เนี่ย โอ๊ย เฮ็ดจั่งใดจั่งสิเก็บได้ล่ะพี่น้อง แบบที่ว่า ย่านหัวสัก <laughs> ลงน้ำ บ่แม่นหยังดอก พู้นน่ะ มีฮอดผัก โอ้ ผักกาดน้ำ มีเทิงผักกาดน้ำนี่นี่ อ่อนๆ นี่ โอ้ ขึ้นแซมหญ้า อ่อนๆ อวบๆ นี่ เอาไปลวกแซ่บๆ พี่น้องนี่ ลวกกินกับตำซั่วครั้ง คลิปที่แล้วเนาะ จะแม่นแซ่บแฮงพี่น้องเอ้ย เก็บไปกินเด้อจ้าเด้อ <laughs> แซ่บอีหลี กรอบๆ ซะแล้ว นึกว่าแม่นผักกาดชนิดนี้เขาแก่ไปหมดแล้วเนาะจ้ะ เพราะว่าผักคาดามีนนั่นก็เขาก็ออกดอกไปหมดแล้ว ผักคาดามีน ผักอัน อิหยังแน่เนาะ ที่นั่นนะ คือเขาออกเมล็ดแห้งๆ ไปหมดแล้วนะจ๊ะ โอ้ย อยากตั้งกล้องเก็บเด้ จั่งใดเนาะนี่เนาะ เก็บบ่ถนัดแหมพี่น้อง โอ้ย หนามปักเมื่อกี้พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง งามคักบ่ โอ้ย อ่อนรัวๆ มาสะออนแฮงนี่นะ โชคดีแต่มาพ้อผักอันนี้ นึกว่ามันบ่มีแหมพี่น้อง เคยมาเทื่อนึงแล้วล่ะจ้ะ แต่ว่า โอ้ เดือนกว่าแล้ว เคยมาแถวนี้ บ่เห็นมี มาบัดนี้เต็มคลองน้ำเลยเห็น <laughs> ซ่อนจนว่าออกดอก สงสัยเขาเพิ่งสิออกนี่จั่งใดเนาะ นี่จ้ะ จะออกเผ็ดๆ จักหน่อย พืชอันจำพวกนี่เนาะจ้ะเนาะ พวกคารามีน พวกผักกาดน้ำจั่งซี้เนาะ นี่ ในซูเปอร์มาร์เก็ตอันก็มีขายเด้จ้ะ ซูเปอร์มาร์เก็ตก็มีขาย เพราะว่าฝรั่งนี่เขาเจ้าจะเพาะต้น อัน เอาเมล็ดไปเพาะต้นกล้าแหมจ้ะ ต้นกล้า ต้นอ่อนๆ เนาะ เขาเจ้าสิกินต้นอ่อนๆ เอาไปกินกับขนมปัง ตัดโรยขนมปังนะจ๊ะ หรือเขาเจ้าจะเอาไปใส่เนย หั่นเล็กๆ แล้วไปผสมเนย ทาขนมปัง <laughs> ฝรั่งเขาเจ้าจะกินแบบนั้นเนาะจ๊ะ หรือบ่จั่งซั้นเขาเจ้าก็เฮ็ดสลัด โอ้ มีฮอยคนเก็บอยู่พี่น้อง นี่ไหม ฮอยคนตัดเนี่ยน่ะ มั่งๆ ให้เบิ่ง นั่น เห็นบ่จ้า นั่น ฮอยคนเก็บอยู่ โอ้ ฮอยคนมาเก็บอยู่ตัวนี้ไหม ฮะ เก็บไปกิน ออกมาเลาะทุ่งโชคดีมาเจอ เจอผักกาดพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิเก็บไปกินกับลาบกับก้อยนั่นนะจ้าเนาะ เป็นผักเคียงเฮานะจ้าเนาะ โอ้ย หนามอันนั่นปัก เจ็บเลย หนามผัก หนามดอกอันกุหลาบจ้ะพี่น้อง เมื่อกี้นี่คุบ เพราะว่าหม่องนี้เป็นคลองน้ำ ที่นี่ป้ายุลงมาเนาะ ที่นี่ลื่นไหม หลุดลื่นแล้วก็เลยไปคุบพุ่มอันกุหลาบ <laughs> ปักมือเลย ยอดอวบๆ โอ้ย อ่อนวัวลัวอยู่ อ่อนวัวลัว ป๊าด ลำต้นอวบๆ แต่กินกรอบแซ่บแซ่บพี่น้อง หม่องนี้บ่เคยเห็นมาเก็บจักเทื่อเด้จ้ะนี่ เคยผ่านมาอยู่แต่ว่าบ่เคยเก็บเนาะ เพราะว่าปีที่แล้วบ่มีนะจ้ะ ผักอันนี้ เลาะอยู่เด้ปีที่แล้ว แต่ว่าบ่เห็นมี นี่เพิ่งเก็บครั้งแรก คลองน้ำหม่องนี้ เก็บหม่องนี้ก็สิพอแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง พอได้ไปกินแล้ว กินคือกันเลยกับผักคาดามิน เวลาเฮาเก็บจังซี้นะ เก็บ คือผักกาดหินเฮาแหมพี่น้อง กินเขาคือกันเลยจ้ะ โชคดีตั้งกล้องได้พี่น้อง <laughs> ตั้งกล้องในน้ำนี่นี่ คันกล้องล้มทวนนี่ก็คือดับไปเลยล่ะเนี่ย <laughs> <laughs> ตั้งกล้องในน้ำ ป๊าด พุ่มนั่นก็งามงามพี่น้อง เก็บก่อน บ่ซั้นเขาสิแก่ก่อนเนาะจ้ะ เพราะว่าเขาออกดอกแล้ว แล้วก็กำลังออกดอกก็มีนะจ๊ะ เก็บไปไว้ถ้ากิน เพราะว่าทางโซนทางนี้ก็บ่ค่อยได้มาดอกจ้ะเนาะ เพราะว่ามันจะอยู่อีกโซนทางหนึ่ง เมืองของป้ายุนะจ๊ะเนาะ คันมาเที่ยวหน้าก็คงสิแก่หมดแล้วจ้ะ เฮ็ดจั่งใดสิไปได้เนาะ แบบนี้ แบบนี้เอาเกี่ยวมาเกี่ยวเอาเลยพี่น้องเอ้ย งามๆ แบบนี้ <laughs> อ่อนๆ เลย อ่อนทั้งนั้นเลย เมื่อกี้กล้องล้มทวนเลยพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้กล้องล้มทวนเลย โอ้ย ตกใจหมด ป๊าด เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย ปาด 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 มันผู้ใดลำอ่อนๆ แบบนี้ ลำอ่อนๆ กรอบๆ ลำกรอบๆ คือผักไอ้นั่นแหมพี่น้อง ผักแว่น นี่แหม เนี่ย เวลาเฮาเก็บนี่ คือยอดผักแว่นเลยจ้ะ กรอบๆ แต่ว่ารสชาติเขาสิบ่คือผักแว่นเท่านั้นล่ะจ้ะ รสชาติเขาก็จะ นี่ คือผัก คล้ายๆ ผักกาดหินเฮาไปอย่างนั้นนะ นะ เบิ่งพี่น้องเอ้ย นี่ เห็นบ่จ้า นี่ ยืดขึ้น เห็นบ่ เขายืดขึ้น <laughs> ยืดคือผักแว่นไหม ยืดคือผักแว่นเลย แล้วก็ นี่ เวลาเฮาเด็ดนี่ จะกรอบคือผักแว่นเลยนะจ๊ะ ผักอันนี้เขาจะขึ้นไอ้นั่นเด้อจ้ะ ขึ้นตามคลองน้ำ หูดเลย หูดเลย ขึ้นตามคลองน้ำจ้ะ ผักกาดน้ำ คือผักแว่นเฮานั่นล่ะ ผักแว่นเฮาก็ขึ้นตามคลองน้ำเนาะ ปากจับงามเลยพี่น้อง กรอบๆ นะ โอ้ย เก็บม่วนแท้นี่ น่ะ พอแล้วพี่น้อง พอแล้วบัดนี้ งามคักเลย นั่น ปาด พี่น้อง อ่อนๆ อวบๆ เลยจ้ะ กรอบๆ คือผักแว่นไหมพี่น้อง เห็นไหม เพียงแต่ว่ารสชาติเขาจะบ่คือผักแว่นเด้อจ้ะ ผักแว่นนี่จะรสชาติบ่เผ็ดเนาะจ้ะ อันนี้เขาจะมีความเผ็ดจักนิดนึง โอ้ เป็นเก็บกินกับซุปหน่อไม้เป็นตาแซ่บเนาะ ชมวิวทิวทัศน์หม่องมาเก็บผักป่าก่อนสิจบคลิปเนาะจ้ะ เมื่อกี้ป้ายุเก็บอยู่คลองน้ำฝั่งนี้เนาะจ้ะ พุ้นยาวไปพุ้นแม่พี่น้องพุ้น ยาวไปพุ้นเนาะ บัดนี้มาเบิ่งฝั่งทางนี้บัดนี้จ้ะ ข้าวสาลีเขาเจ้า โอ้ย ออกรวงแล้วแถวนี้ ออกรวงแล้วจ้ะ นี่คลองน้ำอีกฝั่งหนึ่งพี่น้องพุ้นอะ เบิ่งติล่ะ หลายคักเลย เบิ่งเนี่ย พุ้น โอ้ย พุ้นยาวไปพุ้นแม่นหมดเลย เต็มคลองน้ำเลยจ้ะ พุ้น พุ้นไปพุ้น เต็มคลองน้ำเลย ปาด โอ้ หลายคัก รู้แล้ว ต้องมาเก็บช่วงนี้เนาะจ้ะ บางทีอาจสิแม่นปีที่แล้วป้ายุมาช่วงเดือนมีนาบ่เหรอ เดือนมีนา เดือนเมษาเนาะ เดือนมีนาจ้ะ เดือนมีนา ต้นเดือนเมษาเขายังบ่ทันได้ขึ้นนะ นี่พุ้นเต็มคลอง คลองหม่องนี้เขาเจ้าสิยาวไปพุ้นเลยจ้ะ ยาว ยาวเหยียดเลย คลองหม่องนี้เนาะจ้ะ วิวทิวทัศน์หม่องมาเก็บผักป่า ข้าวสาลีเขาเจ้าถอกแล้วจ้ะ โอ้ ออกรวงแล้ว ขอบคุณพี่น้อง FC หลายเด้อจ้าเด้อ ทั้ง FC เก่า FC ใหม่ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ทุกการติดตาม ทุกคอมเมนต์เด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า